สวัสดีครับวิดีโอนี้เราก็จะมาดูวิธีการตั้งค่าใบกำกับภาษีนะครับสำหรับร้านอาหารใดที่มีเปิดเป็นบริษัทแล้วนะครับต้องการที่จะออกใบกำกับภาษีให้กับลูกค้านะครับก็สามารถที่จะทำการตั้งค่าตามนี้ได้เลยนะครับ เมื่อนะครับท่านเปิดร้านมาเนี่ยทั่วไปแล้วนะครับตัว โต๊ะเนี่ยนะครับเวลาที่เราเช็คบิลแต่ละโต๊ะเนี่ยนะครับมันจะมีแค่พิมพ์ใบเสร็จกับไม่พิมพ์นะครับแต่เราต้องการพิมพ์ใบกำกับภาษีโดยการคิด แวต ได้ด้วยนะครับซึ่ง แวต เนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นสอง แวต นะครับเดี๋ยวก็รายละเอียดอีกทีครับวิธีการตั้งค่านะครับเริ่มต้นเลยนะครับเราไปที่ตั้งค่าก่อนนะครับแล้วก็มาที่ตั้งค่าใบเสร็จนะครับจากนั้นมันจะจะเห็น ครับระบบเปิดระบบใบกำกับภาษีนะครับ เราเปิดนะครับฟึบอ่าพอเราเปิดเสร็จแล้วเนี่ยครับ ด้านตรงนี้นะครับจะมีใบกำกับภาษีเพิ่มขึ้นมานะครับด้านซ้ายมือจะมีเมนูที่ชื่อว่าบริษัทแล้วก็บัญชีขึ้นมาแล้วก็มีใบกำกับภาษีตรงนี้นะครับ เริ่มต้นนะครับก็จะมีการพิมพ์ใบกำกับภาษีนะฮะเราจะเลือกไหมว่าให้พิมพ์ตลอดใช่ไหมครับอะไรเงี้ยบาง บางร้านที่ต้องการให้พิมพ์ตลอดก็สามารถเปิดตรงนี้นะครับระบบก็จะพิมพ์ใบกำกับภาษีตลอดเวลาแล้วก็คือมีการเช็คบิลไปเมื่อไหร่ก็จะสร้างใบกำกับภาษีให้อัตโนมัติเลยครับหรือถ้าไม่มีก็เปิดอย่างนี้อ่าก็ปิดตรงนี้ไว้ได้หรือเปิดตรงนี้ครับ คิดราคาขายหมายถึงว่าเอาราคาขายเนี่ยเราจะให้รวมแวตแล้วหรือยังไม่รวมนะครับถ้าเรารวมแวตแล้วนะครับ ถ้าบอกว่าเรายังไม่รวมแวตนะครับเราก็ต้องไปไปตั้งค่านะครับแล้วก็มาที่ ภาษีและส่วนลดนะครับเราก็ต้องตั้งค่าภาษีเพิ่มไปอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่ ยังไม่รวมแวตนะครับแต่ในกรณีที่รวมแวตแล้วนะครับก็ไม่ต้องมาตั้งค่าภาษีตรงนี้นะครับวิธีการตั้งค่าภาษีตรงนี้ก็คือเราก็เพิ่มเข้าไปเป็นภาษีนะครับ จากนั้นก็เลือกเป็นเพิ่มนะครับเพิ่มไปเจ็ดครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เลือกเป็นหลักนะครับเพื่อที่จะให้มันคิดทุกบิลนะครับอันนี้คือสำหรับ ร้านที่ต้องการให้ออกใบกำกับภาษีเป็นแวตนอกนะครับแวตนอกคือคิดราคาแวตต่างหากบวกเข้าไปอีกจากราคาเดิมที่มีอยู่แล้วครับ อ่าแล้วก็มาดูที่ตั้งค่าใหม่นะครับแล้วก็มาดูที่ใบเสร็จนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นถ้าถ้ารวมภาษีมูลค่าเพิ่มอยู่แล้วก็ไม่ต้องมาไม่ต้องมาคิด แวตเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าแยกแวตอ่ะเราก็มาติ๊กตรงนี้นะครับเราก็ตั้งค่าส่วนลดไป แล้วก็ใส่เลขผู้เสียภาษีนะครับของเราแล้วก็ชื่อบริษัทเบอร์โทรนะครับสาขานะครับหรือถ้าไม่มีก็ให้ใส่เป็นศูนย์สี่ตัวก็ได้นะครับหรือเป็นสำนักงานใหญ่ก็ว่าไปนะครับแล้วก็ที่อยู่นะครับที่อยู่ในการออกใบกำกับภาษีนะครับก็คือตรงนี้ได้เลยนะครับจากนั้นก็ตัวอีเมลนะฮะก็จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับตรงนี้ก็เอาไว้สำหรับออกแสดงในใบกำกับภาษีได้เหมือนกันครับ ก็แค่นี้นะครับ ก็กดบันทึกไปได้เลยนะ ทีนี้อ่ะเรามีดูที่บริษัทนะครับ บริษัทคือบริษัทลูกค้าที่จะนำมาคิดภาษีนะครับ ถ้าเรามีรายชื่อบริษัทอยู่แล้ว เราก็สามารถกดเพิ่มได้เลยนะครับเลขผู้เสียภาษีของลูกค้ามีใครบ้าง ชื่อบริษัทอะไร เบอร์โทรอะไร สาขา แล้วก็ที่อยู่ แล้วอีเมลเหมือนกันนะครับ เราก็เพิ่มลงไป พอเพิ่มมาแล้วนะครับ มันก็จะจะอยู่ใน list นี้ ครับ อันนี้ ทีนี้พอเรามาหน้าขาย เราจะเช่นมีโต๊ะหนึ่งมีคนอยู่ใช่ไหมครับ ผมก็ต้องการที่จะเช็คบิล พอเช็คบิลแล้ว เวลาเลือกนะครับ ก็จะเป็นเหมือนเดิมว่าจะเป็นเงินสดพร้อมเพย์หรือ ชำระเงินแบบช่องทางไหนนะครับ เช่นชำระเงินเป็นเงินสด ต้องการให้พิมพ์อะไรนะครับ เป็นแบบกำกับภาษีก็จะมีอีกสองแบบครับ คือแบบย่อแล้วก็แบบเต็มสำหรับแบบย่อเนี่ยนะครับ ก็คือ แบบกำกับภาษีที่ไม่มีที่อยู่ของลูกค้านะครับ ไม่มีชื่อที่อยู่ของลูกค้าก็จะเป็นแบบย่อไปนะครับ ก็จะพิมพ์ออกมาได้โดยที่ไม่มีชื่อที่อยู่ของลูกค้านะครับส่วนแบบกำกับภาษีเต็มรูปแบบก็คือจะมีชื่อที่อยู่ของลูกค้า เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเลือก เลือกบอกว่าแบบกำกับภาษีเต็มรูปแบบเนี่ยนะครับ มันจะมี pop-up เด้งขึ้นมาให้เราเลือกว่าต้องการออกแบบกำกับภาษีที่บริษัทอะไรนะครับ เราสามารถเพิ่มได้จากตรงนี้นะครับ ซึ่งเวลาเพิ่มปุ๊บ มันก็จะไปเก็บไว้ในตัว เมนูที่บริษัทครับ ถ้าเรามีอยู่แล้ว อันนี้นี่คือมันก็ดึงจากเมนูที่เป็นของบริษัทมาอยู่แล้วครับ เช่นผมต้องการให้ออกกับบริษัทสีทองนะครับ ผมก็เลือกตัวนี้ไปนะครับ จากนั้นก็มันจะขึ้นชื่อบริษัทตรงนี้มานะครับ รับเงินเท่าไหร่ รับเงินเช่นผมรับเงินมา สองพัน ครับ ก็พิมพ์ใบเสร็จ ใบเสร็จที่พิมพ์ออกมานะครับ มันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือจะมีชื่ออ่าชื่อร้านนะครับ ชื่อบริษัทนะครับ แล้วก็ที่อยู่บริษัท เลขผู้เสียภาษีนะครับ เบอร์โทรนะฮะแล้วก็บอกว่าเป็นใบกำกับภาษีแล้วก็ใบเสร็จรับเงินนะครับ นั้นก็จะมีอ่า invoice ไอ ดี นะครับ มีเลขที่ มีโต๊ะนะครับ มีชื่อพนักงานคนที่คนที่เช็คบิลด้วยนะครับ แล้วก็มีรายการอาหารว่าการบุฟเฟ่ที่ที่เลือกเข้าไปนะครับ รวมเงินเป็นเท่าไหร่ รับเงินเป็นเท่าไหร่ แล้วก็ออกให้กับผู้เสียออกแบบกับภาษีให้กับลูกค้าชื่ออะไร บริษัทไหนนะครับ ก็คือสามารถเลือกได้ตรงนี้เลยครับ อันนี้ในกรณีที่เราคิดแบบรวมนะครับ มันก็จะ เราก็จะมีที่อยู่ลงนามให้ตรงนี้นะครับ แล้วก็บอกว่า อันนี้ก็แล้วแต่เราจะตั้งค่านะครับ ก็จะเป็นประมาณครับ ส่วนใบกำกับภาษีที่ ผมจะลองเป็นเช็คบิลแบบแบบที่มีใบกำกับภาษีนะครับ ที่เป็น ใบกำกับภาษีอย่างย่อนะครับ อย่างย่อก็คือไม่ต้องไม่ต้องมากรอกว่าเป็นของว่าเป็นบริษัทอะไรนะครับ ก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ ครับ ก็จะมีราคารวมแล้วก็ภาษี เท่าไหร่นะครับ ประมาณก็ลงมา แล้วก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอเราเช็คบิลไปแล้วนะครับ เราก็ พอถึงสิ้นสิ้นเดือนมานะครับ เราจะต้องเอกสารส่งบัญชีนะครับ ก็คือเราก็ต้องมาที่ใบกำกับภาษีตรงนี้นะครับ นี่คือเอกสารที่เราออกนะครับ โดยเลขจะเรียงเป็น ศูนย์ สอง อ่า สอง ศูนย์ สอง ศูนย์ สอง สอง ก็คือปีนะครับ ศูนย์ หนึ่ง ก็คือเดือนนะครับ แล้วก็ลำดับเลขท้าย สี่ ตัวนี้จะเป็นเลขรันในแต่ละเดือนนะครับ เช่นเดือนนี้ก็จะมีเนี่ยครับตั้งแต่วัน ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าขึ้นต้นถ้าเดือนใหม่นะครับ เลขก็จะเริ่มที่ ศูนย์ หนึ่ง ใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ นี้ยอดรวมนะครับ ที่เมื่อกี้ที่ผมออกไปคือบริษัทสีทองนี่ใช่ไหมครับ เราก็สามารถที่จะกดดูเอกสารนี้ได้ ซึ่งเอกสารตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ พิมพ์นะครับ เพื่อส่งบัญชีได้เลย แล้วก็เซ็นลงนามผู้รับผิดชอบนะครับ ก็ประมาณนี้เราก็เอาเอกสารนี้ไปส่งที่บัญชีได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนตรงนี้ก็สามารถที่จะ มาดูบริษัทตรงนี้ได้นะครับ หรือว่าบางทีเรามาดูที่ใบกำกับภาษีแล้วก็ดู บริษัท นะครับ ถ้าชื่อบริษัทมัน มันไม่ถูกต้องหรือมันยาวเกินไปนะครับ เราสามารถที่จะขึ้นบรรทัดใหม่ได้นะครับ เช่นนี้สมมติว่าเป็นชื่อชื่อยาวๆไปอีกนะครับ เราก็จะมาที่ บริษัทสีทองใช่ไหมครับ บริษัทแล้วก็สีทองตรงนี้ เราสามารถที่จะ enter ขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้ได้ได้สองบรรทัดนะครับ ตรงนี้แล้วกดบันทึกอีกรอบหนึ่งครับพอผมมาดูที่บริษัทสีทองที่ผมออกนะครับใบกำกับภาษีปุ๊บมันจะมีการขึ้นบรรทัดใหม่ให้แบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าชื่อตรงนี้ยาวเกินไปก็กด enter หนึ่งครั้งให้มันขึ้นบรรทัดใหม่แบบนี้ ตัวเลข ประจำตัวผู้เสียภาษีท่านจะมีขีดหรือไม่มีขีดก็ได้นะครับตรงนี้ก็ใส่ลงไปได้เลยครับไม่ได้ระบุว่ามีขีด ครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนท่านใดที่มีคำแนะนำหรือว่ามีข้อสงสัยตรงไหนก็ติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท Deltafood นะครับสำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ